สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอผลการจัดอันดับ 10 อันดับสโมสรฟุตบอลที่มีการทุ่มเงินเพื่อซื้อนักเตะมากที่สุดในโลก ซึ่งเราจะนับตั้งแต่อดีตจนถึงปี 2020 จะมีทีมใดบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ อันดับ 10 สโมสรฟุตบอล AC มิลาน ในปี 2017 AC มิลาน ใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 172 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 6,880 ล้านบาท อันดับ 9 สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในปี 2014 แมนยู ใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 174 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 6,960 ล้านบาท อันดับ 8 สโมสรฟุตบอลเชลซี ในปี 2015 เชลซีใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 183 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 7,320 ล้านบาท อันดับ 7 สโมสรฟุตบอลแมนซิตี้ ในปี 2015 แมนซิตี้ใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 185 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 7,400 ล้านบาท อันดับ 6 สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนา ในปี 2017 บาร์เซโลนาใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 194 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 7,760 ล้านบาท อันดับ 5 สโมสรฟุตบอลแมนซิตี้ ในปี 2017 แมนซิตี้ใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 222 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 8,880 ล้านบาท อันดับ 4 สโมสรฟุตบอลยูเวนตุส ในปี 2018 ยูเวนตุสใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 229 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 9,160 ล้านบาท อันดับ 3 สโมสรฟุตบอลเรอัลมาดริด ในปี 2009 เรอัลมาดริดใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 230 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 9,200 ล้านบาท อันดับ 2 สโมสรฟุตบอลเปแอสเช หรือปารีแซงแชร์แมง ในปี 2019 เปแอสเช ใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 252 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 10,080 ล้านบาท อันดับ 1 สโมสรฟุตบอลเรอัลมาดริด ในปี 2019 เรอัลมาดริดใช้เงินเพื่อซื้อนักเตะไปทั้งสิ้น 270 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 10,800 ล้านบาท หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ